สวัสดีค่ะ เมามอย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 คุณนายประดิษฐ์เองนะคะ วันนี้กลับมามีเรื่องต้องเมาแก อะไรรู้ไหม คือฉันเนี่ยไปเป็นมักเกิลในหมู่ของคนที่เขาเป็นติ่งกันนะคะ ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า การไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกของดิบในญี่ปุ่น มันเป็นยังไง ไปฟังค่ะ
เมามอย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 คุณนายประดิบ Channel
คืองี้เว้ยแก คือบ้านฉันนะอยู่โยโกฮาม่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ มีน้องที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ เขาก็เอาตั๋วมาให้เรา โดยเขาก็ถามเราแบบว่า เฮ้ยพี่ดิบวันพรุ่งนี้ว่างไหม เราก็บอกทำไมเหรอ เราก็ไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาบอกว่าพอดีน้องเขามีตั๋วอยู่ ถ้าเกิดว่าพี่ดิบสะดวกอะไรเงี้ยประมาณ6 โมงเย็นน่ะเขามีตั๋วคอนเสิร์ตแล้วเราก็เลยถามว่าคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ย น้องเขาก็บอกว่าคอนเสิร์ตของดาราไทยนะคะ ก็คือน้องกลุ่มนี้นะคะ เป็น จากละคร F4 Thailand ใช่ไหม แล้วก็จะมีน้องไบร์ทน้องวิน น้องดิว แล้วก็น้องนานิใช่ไหมคะ แล้ว ฉันก็แบบ ฉันก็อยากไป เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยไปคอนเสิร์ตในญี่ปุ่นเลยนะคะ คือคอนเสิร์ตครั้งล่าสุดของเราก็คือใหม่เจริญปุระ คือใหม่เจริญปุระแก เช็คอายุกันเลยทีเดียว ใหม่เจริญปุระนะคะ ก็แบบ ตั้งแต่เราแบบอยู่จบมหาลัยได้พักใหญ่ๆอ่ะที่ไทยอ่ะก็แบบไป หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ไปคอนเสิร์ตอะไรอีกเลย หมายถึงว่าคอนเสิร์ตที่เป็นร้องเพลงนะคะ มาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่เคยไปก็คือเป็นเดี่ยวไมโครโฟนของโน้ตอุดมนานมาก ตั้งแต่ลูกฉันยังเล็กๆเลยพี่ไอยังเล็กๆอยู่ ทีนี้พอน้องเขาบอกมาเราก็แบบเฮ้ยประสบโอกาสดีก็เลยบอกเขาว่าไป ฉันก็แบบจัดแจงเตรียมกับข้าวอะไรให้เรียบร้อยเอาไว้ที่บ้านเพราะว่าจะหนีผัวไปเที่ยวเนาะก็แบบปล่อยลูกปล่อยผัวไว้ที่บ้านแล้วเราก็ไปกับน้องเขาแล้วเราก็ถามเขาว่า แล้วเราอะ ต้องเตรียมอะไรไปไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบ มี เขาเรียกอะไรป้ายไฟมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปได้ไปได้อะไรเงี้ยพอเราไปถึงก็แบบว่า feeling muggle นะคะเข้าไปโดยที่แบบเราก็ไม่ได้รู้อะไรเลยคือ ถ้าแบบ FC ของน้องมาดูก็อย่าเพิ่งโกรธเรานะคือเราอะ รู้จักไบร์ทวินไหมรู้จักในที่นี้เพราะว่าน้องเขาดังมากจนเราอะได้ยินชื่อหลายครั้งแล้วก็น้องเขาก็เคยมาออกทีวีญี่ปุ่นแล้วเราก็ได้เห็นได้ดูว่าตอนนี้นะละคร แบบซีรีส์วายที่ของไทยเนี่ยมันมาดังที่ญี่ปุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ได้รู้ได้ยินมาบ้างแต่ เราเนี่ยไม่เคยได้ดูละครของน้องเขาเลยนะคะงานนี้นะคะจัดที่เพียอารีนา MM นะคะซึ่งจะบอกว่ามันค่อนข้างแบบใกล้ที่ทำงานเรามากเลยอะคือแบบจากที่ทำงานเราเดินไปอะ5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะเราก็เลยแบบเฮ้ยใกล้ที่ทำงานนี่หว่าเราก็แบบไป พอไปถึงเนี่ย ด้วยความที่เราอ่ะเคยเห็นตึกนี้อยู่หลายครั้งเพราะมันใกล้ที่ทำงานใช่ไหมคะก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปคนก็เยอะมากแล้วข้างนอกอะค่ะเขาก็จะมีโซนที่แบบ ขายของที่ระลึกอะไรเงี้ย คนที่เป็นแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเขาก็จะไปซื้อของซื้ออะไรกันใช่ไหมคะเอาเข้าไปเป็นที่ระลึกแล้วพอเราเข้าไปด้านในฮอมันก็ใหญ่นะสำหรับเราแต่ว่า เราคือด้วยความที่เราไม่เคยไปที่อื่นน่ะก็คิดว่าถ้าเป็นแบบพวกโตเกียวโดมมันก็คงจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะอันนี้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็สำหรับเราก็ถือว่าก็ใหญ่นะ แล้ว คนก็เต็มอยู่นะฉัน น่ะอยู่ชั้น2ฉันก็มองขึ้นไปข้างบน3ชั้น2ชั้น3ชั้นน่าจะมี4ชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดก็เต็มนะเต็มหมดเลยแล้วตอนที่เราไปนั่งเนี่ยก็คือแบบว่าเราอะ ไม่มีอะไรไปเลยใช่ไหมคะหมายถึงแบบอุปกรณ์คนอื่นเขาจะมีป้ายมีแท่งไฟมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะไม่มีเลยเราก็ไม่รู้ไงไม่แล้วทันใดนั้นเองแก ก็มีผู้หญิงญี่ปุ่นนะคะเดินมาแล้วก็สะกิดข้างหลังเราแล้วเขาก็ทำไมรู้ป่ะเขาเอาขนมมาให้ฉัน1ซองแล้วก็เอาอันนี้มาให้เราด้วยนะคะคือตอนแรกมันก็จะใส่ถุงมาใช่ไหมฉันก็แบบว่า วิดีใจไงได้มีแท่งไฟของตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาแล้วก็แบบหักมันก็ มีไฟฉันก็รู้สึกดีนะเอาไว้แบบเอาไว้โบกอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักเขาก็เอามาให้เราแล้วก็แบบขอบคุณค่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว บรรยากาศของงานคือ ตื่นเต้นมากเลยเราอะตื่นเต้นมากพอ ถึงเวลาปุ๊บเขาก็แบบ ไฟก็ดับใช่ไหมคะแล้วก็มีที่จอก็จะฉายวิดีโอของน้องอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็แบบว่า คนก็แบบกรีดกรีดกรีดเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่มาตรการของโควิดที่ญี่ปุ่นนะคะเขาผ่อนปรนลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยก็ได้แล้วก็สามารถที่จะแบบกรีดร้องอะไรก็ได้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ห้ามส่งเสียงออกมาเพราะว่ามันก็จะกระจายเชื้อโรคใช่ไหมเขาก็จะให้แบบตบมือเอาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่แบบว่า เราได้แบบปลดปล่อยแล้วก็แม้กระทั่งตัวศิลปินเองก็จะได้แบบได้ยินเสียงของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีจอฉายขึ้นแล้วก็แบบนักร้องศิลปินก็ออกมาโอ้โหกรีดร้องกันสนั่นลั่นฮออันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจแทน ศิลปินคนไทยด้วยนะคะที่เขาเรียกอะไรอะได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆชาวญี่ปุ่น แล้วพอน้องเขาออกมาเขาก็จะมี พิธีกรนะคะซึ่งพิธีกรเป็นคนญี่ปุ่นมาจากทีวีอาซาฮีฉันจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีล่ามแต่ว่าล่ามเนี่ยเขาจะแบบเอาหูใส่หูฟังไว้อะค่ะแล้วเวลาที่ พิธีกรพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมก็จะมีล่ามที่แบบแอบอยู่ข้างหลังก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้น้องฟังแล้วน้องก็จะตอบออกมาเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเสียงล่ามโผล่ออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลให้ว่าน้องพูดอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอด ทีนี้เอาทีละคนละกันคือด้วยความที่เราเนี่ยนะ ไม่เคยไปงานแบบนี้ด้วยหนึ่งแล้วก็ละครก็ไม่เคยดูด้วยนะคะแต่เราอะรู้มาว่าโอเคไบร์ทวินนะฉันรู้จักแต่น้องดิวกับน้องนานิเนี่ยก็ไม่รู้นานิแบบนานิ <laughs> แล้วเวลาพิธีกรเรียกนานิซังเราก็จะแบบภาษาญี่ปุ่นคือนานิมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเรียกนานิซังก็คือคุณอะไร <laughs> แอบขำอยู่คนเดียวนะคะในใจ <laughs> แล้วก็อ่ะ ตอนเขาสัมภาษณ์คือจะบอกว่ามันเขาเขียนว่าเป็นคอนเสิร์ตนะ แต่ ก็มีช่วงสัมภาษณ์มีช่วงพักช่วง มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่เขาสัมภาษณ์ตอนแรกอะไรเงี้ยก็จะแบบ ความรู้สึกที่มาญี่ปุ่นประทับใจอะไรญี่ปุ่นแล้วก็เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สัมมาทีละคนทีละคนอันนี้ส่วนตัว ฉันให้น้องไบรท์ น้องไบรท์คือขายเก่ง ขายเก่งจะรีวิวต้องทำแบบคนนั้นใช่ไหมคะที่เขาเป็นหมอแล้วเขารีวิว ขายเก่งมากแกคือแบบน้องไบรท์คือแบบ ขายเก่งแล้วก็แบบเอาใจแม่ยกมากเวอร์คือแบบญี่ปุ่นแบบรู้สึกดีที่มาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบแม่ยกญี่ปุ่นก็แบบว่าดีใจ <laughs> แต่คนอื่นก็จะพูดแบบกลางๆว่าแบบไม่ได้มาญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาญี่ปุ่นก็รู้สึกอบอุ่นประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องไบรท์เนี่ยเขาจะแบบพูดดีขายดีพูดเก่งขายเก่ง คือได้แต้มอ่ะบอกเลยว่าแบบตอบแต่ละอันนี่คือแบบมงลงกล้าพูดว่ามงลงตอบดีนะคะส่วนความหล่อเหลาอีฉันก็ต้องบอกว่าหล่อเนาะตัวเป็นๆหล่อกว่าในรูปตั้งเยอะคือเราอะเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราเห็นในรูปมาแบบเนี้ยแล้วเราก็เคยเห็นทุกคนในรูปมาอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเวลาคือฉันก็ไม่ได้อยู่ใกล้หรอกนะมองจากจอเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าตัวจริงหล่อตัวจริงหล่อหล่อกว่าในรูปอีกอะไรเงี้ยค่ะฉันว่าน้องนานี้ก็หน้าดีอยู่นะแบบว่า แบบเราว่าตัวจริงเขาหล่ออะถ่ายรูปในตัวจริงหล่อกว่าแต่ว่าไบก็คือแบบเราว่าไบอะ เขาเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีเสน่ห์อะค่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเวลาที่เขาพูดหรือมองหรือทำอะไรอะปฏิกิริยาเขาทุกอย่างในร่างกายของเขาอะมันเป็นคนที่แบบว่าดูมีเสน่ห์ดูแล้วแบบน่ามองน่ารักเนาะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตัวเรานะคือคนอื่นก็หล่อนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่หล่อนะเขาก็หล่อกันหมดทุกคนแบบหน้าดี <laughs> นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งช่วงค่ะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยออกมาร้องเพลงกันคนละ2เพลง ก็จะมีน้องออกมาร้องเพลง2คนแล้วก็มีช่วงพักครึ่ง ก็จะมีแบบ อะไรอะ มีเกมให้เล่นน้องเขาก็จะเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาเล่นเกมอะไรว่าโยนขวดน้ำกันนึกออกไหมที่มันเป็นขวดน้ำ PET bottle ที่มันไซส์500อะค่ะแล้วเขาก็ใส่น้ำประมาณแค่เนี้ยแล้วก็ flip มันอะโยนให้มันกลับมาลงมาตั้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบ่งทีมเป็น2ทีมแล้วก็ใครที่แบบทีมไหนที่แบบโยนแล้วขวดมันตั้งได้เยอะที่สุดเงี้ยค่ะก็จะแบบมันจะมีตุ๊กตาตรงกลางเว้ยจะบอกไงดีวะคือมันจะเป็นเขาจะมีบนโต๊ะเขาจะมีโต๊ะอยู่ใช่ไหมแล้วเขาจะขีดเส้นไว้1 2 3 4 5อะไรเงี้ยแล้วเอาตุ๊กตาวางไว้ตรงกลางสมมติว่าทีม1โยนได้ทีนึงเขาก็จะเลื่อนตุ๊กตาไว้ฝั่งนี้ทีม2โยนได้ทีนึงเขาจะเลื่อนตุ๊กตาไว้ทางนี้ก็แบบทีมไหนที่แบบโยนได้เยอะและโยนได้เร็วตุ๊กตาก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาฝั่งตัวเองถ้าเกิดว่าเลื่อนมาจนออกมาตรงเส้นสุดท้ายเมื่อไหร่ก็คือทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> ใครวะเดี๋ยวนะฉันจำชื่อไม่ได้น้องนานีหรือเปล่านะ น้องนานีหรือเปล่านะที่เขาบอกว่า ตอนก่อนจะเล่นด้วยนะเขาบอกว่าตอนที่เขา ยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเล่นอะไรพวกนี้บ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างมีความมั่นใจเนอะตอนกูฟังกูก็คิดในใจว่าหนูอย่าพูดเยอะเลยลูก <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือคนญี่ปุ่นอ่ะจะบอกว่ามันจะมีนะมุกเนี้ยมุกแบบเนี้ยของญี่ปุ่นนะคะคือมุกที่แบบขิงไปอ่ะขิงไปเยอะๆขิงไปก่อนแล้วถ้ามันแพ้เนี่ยคือมันคือความตลกของมันที่แบบว่าขิงเยอะแล้วแพ้ <laughs> มันมีจริงๆนะที่ญี่ปุ่นแบบเนี้ยเราก็แบบน้องเขาก็น่ารักอย่างแบบคนอื่นๆเวลาสัมภาษณ์อะไรเขาจะแบบว่า ก็จะพยายามครับ สู้ๆครับอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะตอบแบบน้อยๆแต่คนนี้เขาก็ตอบเยอะฉันก็ขำอยู่ <laughs> ถือว่าดีแล้วเขาก็เล่นเล่นเล่นเกมกันไปพอเล่นเกมกันเสร็จจบปุ๊บก็ อีกนักร้องอีก2คนที่เหลือค่ะเขาก็แบบออกมาแล้วก็ร้องเพลง จะบอกว่าเวลาที่เขาสัมภาษณ์เงี้ยแล้วน้องๆก็ตอบเป็นภาษาไทยคือด้วยความที่เราฟังภาษาไทยออกใช่ไหมคะเราก็จะแบบ อย่างเขาพูดว่าอะไรอะอยากจะมาที่นี่อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกูก็ตะโกนไปได้อย่างเงี้ย <laughs> ล่ามยังไม่ทันแปลคนญี่ปุ่นนั่งเงียบคือกูฟังรู้เรื่องไงแล้วเวลาเขาพูดอะไรตลกอะล่ามยังไม่ทันแปลแต่ว่าเราฟังออกเราก็หัวเราะก่อนอะไรเงี้ยกรี๊ดก่อนเงี้ย เยอะบอกเลยว่ากูเยอะกูลองกรี๊ดดังที่สุดในโยโกฮาม่าบอกเลยวันนั้นอะ <laughs> เข้าไปคือแบบว่า พอน้องออกมาก็ กรี๊ดแบบว่า คือถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่แบบติ่งขนาดนั้นแต่ฉันก็กรี๊ดให้น้องในฐานะที่แบบน้องเป็นคนไทยแล้วเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันแล้วน้องก็แบบนะมาทำการตลาดได้ดีในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบให้กำลังใจน้องก็กรีดร้องไปก่อนร้องดังมากแต่เวลาที่น้องร้องเพลงกูเงียบกริบเลยเพราะว่าบอกตรงๆว่าไม่เพิ่งฟังเพลงเขาครั้งแรกก็ในงานคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะ ฉันก็เพิ่งเคยฟังเพลงเขาเนี่ยแหละ แล้วแบบมันจะมีเพลงอะไรนะ ที่น้องใบร้องอะเพลงขั้นกูใช่ไหม เพราะเราคู่กันใช่ปะแล้วก่อนที่น้องเขาจะร้องเพลงอ่ะน้องเขาก็พูดใช่ไหมบอกว่าเพลงเนี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าร้องเพลงนี้ได้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีประโยคนึงที่ให้ทุกคนเนี่ยน่าจะร้องได้ก็คือประโยคเขามาเพราะเราคู่กันใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็กรี๊ดพอดนตรีขึ้นทุกคนก็กรี๊ดฉันก็กรี๊ดเพราะว่าฉันไม่เคยฟังเพราะว่าฉันไม่เคยฟัง <laughs> แต่ว่า น้องคนไทยที่เราไปด้วยอีก2คนนะคะน้องเขาก็รู้จักละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เขาแบบเริ่มร้องเพลงใช่ไหมมันก็จะมี ท่อนนั้นแหละเพราะเราคู่กันเนี่ยแล้วแบบว่าน้องใบก็ยื่นไมค์มาเลย แล้วทุกคนก็เพราะเราคู่กันไงแต่กูนั่งเงียบเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องร้องตอนไหน <laughs> แต่เราก็แบบว่าคิดอยู่ในใจหันไปสะกิดน้องน้องน้องคำว่าเพราะเราคู่กันมันจะออกมาอีกทีตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าฉันแบบ คือฉันกรี๊ดตอนอื่นไปเยอะแล้วช่วงที่มันร้องเพลงฉันควรที่จะกรี๊ดนะตามมารยาทฉันควรที่จะร้องได้เอาจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็เลยแบบหันไปเตรียมน้องแล้วน้องก็ช่วยสะกิดให้นะบอกว่าพี่ ใกล้แล้วอะไรกูก็แบบพอน้องมาก็ยื่นไปมาเลยกูว่าเพราะเราคู่กัน แต่ถามว่าไม้ที่น้องยื่นมากับตรงจุดที่กูร้องห่างกันประมาณ2 กิโล <laughs> ไกลมาก เขาคงจะได้ยินกูหรอกเนาะ แต่คนที่ได้ยินแน่ๆคือตากล้องตากล้องคงจะแบบอยู่ข้างหลังตากล้องอยู่ข้างหน้าแล้วฉันอยู่ข้างหลังเขาอะฉันว่าเขารำคาญฉันแหละแต่ฉันไม่แคร์ฉันไม่รู้จักเขา หลังจากนั้นก็มีเขาก็มารวมกันแล้วก็มีสัมภาษณ์อีกแล้วก็ เขาเอาน้องมันจะมีเหมือนเป็นรถ เขาเรียกอะไรนะ รถอะรถให้น้องขึ้นไปยืนแล้วก็มีคนเข็นอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะให้วนรอบ stage อะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบน้องเขาอยู่แค่บนเวทีถ้าจะให้แบบลงมาเดินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบอันตรายหรือเปล่าอาจจะแบบโดน จับโดนยื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วก็เข็นนะคะแต่ว่าจะบอกว่าคนที่อยู่ชั้น2บางคนก็ได้จับมือนะเพราะว่า stage อันนั้นมันสูงมากเลยแล้วก็แบบมีคนเข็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 นอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เพิ่งรู้อะไรในหลายๆอย่างเกี่ยวกับการไปครั้งนี้นะคะอย่างเช่น ห้ามถ่ายรูปอันนี้รู้อยู่แล้วว่าห้ามถ่ายรูปแต่มันจะมี บางช่วงที่เขาจะพูดว่าถ่ายรูปได้ทุกคนก็จะแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพรึบแล้วก็แบบถ่ายรูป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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วอีฉันที่ซึ่งใช้ iPhone กากมาก iPhone กากมากแล้วถ่ายในคอนนะแกซูมไปก็คือเบลอด้วยหนึ่งชัดก็ไม่ชัดแสงก็ไม่สวยคือแบบถ่ายออกมากูแบบไม่ได้เห็นหน้าน้องเลยอะ <laughs> แบบ กูดูด้วยตาเปล่าดีกว่าเราก็แบบว่าหุย ไม่รู้ไงรู้งี้เอากล้องใหญ่ๆไปซูมดีกว่าเวลาเขาให้ถ่ายรูปเอากล้องใหญ่ไปแล้วก็แบบซูมซูมถ่าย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 อย่างเงี้ยจะได้สวยๆใช่ไหมปะโถเอ้ยฉันก็แบบกลับมาถึงแล้วก็ไม่ได้มีรูปอะไรที่มันน่าประทับใจเลยจริงๆ <laughs> เวทนา แล้วก็จะมีเรื่องของแท่งไฟที่เราเองก็เพิ่งรู้ว่าแท่งไฟเนี่ยคือเราสังเกตว่าพอเวลาน้องคนนึงออกมาร้องเพลงแท่งไฟของทุกคนก็จะเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยพอน้องอีกคนนึงออกมาร้องเพลงแท่งไฟทุกคนก็จะเป็นสีขาวเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นก็เลยไปถามน้องที่มาด้วยกันแล้วน้องเขาบอกว่ามันจะมีสีประจำตัวของ นักแสดงแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนนี้ชอบสีขาว คนที่เป็นแฟนก็จะรู้ใช่ไหมคะเขาก็จะเปิดแท่งไฟสีขาวกันอะไรอย่างเงี้ยคนนี้สีประจำตัวคือสีเขียวเขาก็จะแบบเปิดแท่งไฟสีเขียวก็จะเป็นแบบสีเขียวไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เพิ่งรู้ว่า โอ้มีแบบนี้ด้วยโหอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ทำป้ายไฟมาคือจะบอกว่าการทำป้ายไฟเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะมันเรียกกล้องได้นะกล้องเขาจะไปจับที่คนที่ทำป้ายไฟไว้สมมติว่าคนที่ทำป้ายไฟเขียนชื่อนานีอะไรเงี้ยเวลาที่น้องนานีจะออกมาตากล้องก็จะไปจับที่ป้ายนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากออกกล้องก็ทำป้ายไฟไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คอนเสิร์ตก็จบไปแล้วก็แบบทยอยกลับกัน ส่วนตัวหลังคอนเสิร์ตจบแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะหลายคนอาจจะแบบคนที่เป็นติ่งน้องก็อาจจะอยากรู้ว่าพี่ดิบในฐานะที่พี่ดิบเป็นมักเกิลแล้วเข้าไปดูอะไรเงี้ยพี่ดิบรู้สึกยังไง ส่วนตัวของเรานะเรารู้สึกว่า คือเขาบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเขาอะร้องเพลงน้อยไปหน่อยแล้วก็ เพลงที่เอามาร้องอะค่ะมันมีแต่เพลงช้าๆก็คือแบบ มีแต่เพลงช้าหมดเลยอะแล้ว เราอะก็เคยเห็นพวกคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ผ่านในไทม์ไลน์ในทวิตในอะไรพวกนี้มาบ้างแล้วเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตพวกนี้ของที่ไทยอะมันสนุกคือเหมือนคนไทยแบบ enjoy ร้องเพลงแล้วก็มีกิจกรรมที่มันแบบ มันสนุกมันเรียกเสียงหัวเราะได้มากกว่านี้แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนน้องๆที่เขามาเหมือนเขาเกรงอะในคำตอบแต่ละอย่างที่พิธีกรถาม เหมือนมันเกรงไปหมดเลยอะไม่รู้ว่า เราคิดไปเองหรือว่าธรรมชาติน้องเขาเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตามน้องเขามาตั้งแต่แรกเราก็เลยไม่รู้ว่าเวลาที่น้องเขาสัมภาษณ์ที่ไทยอ่ะเขาเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าแต่อันนี้คือแบบจากที่สังเกตเห็นว่าแบบเวลามีคอนที่ไทยอ่ะเขาจะเล่นกันสนุกร้องเพลงแบบ joy ๆเต้นกันคนไทยก็จะแบบเต้นนักร้องก็เต้นก็ดูแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบทุกคนก็นั่งแล้วก็ ทุกคนก็จะนั่งแล้วก็แบบ แล้วกูก็นั่ง อะไรอย่างเงี้ยอยู่เท่านี้แหละค่ะ <laughs> คือฉันเนี่ยแบบว่าฉันอยากที่จะแบบเต้นเต้นก็นึกว่าจะมีเพลงเต้นเต้นบ้างก็ไม่มีเลยก็เลยแบบ ไม่ได้ feel คอนเสิร์ตเท่าไหร่โดยส่วนตัวไม่ได้ feel ว่าเป็นคอนเสิร์ตเท่าไหร่ feel รู้สึกว่า เหมือนเป็นงาน fan meet มากกว่าเหมือนเป็นงาน fan meet แล้วก็แบบ ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ feel ว่าเป็นงานคอนเสิร์ตจริงๆ นี่แหละความรู้สึกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันยังไงแต่ก็ประทับใจนะคะแล้วก็รู้สึกดีที่ ละครไทย ดาราไทยได้ เข้ามาบุกตลาดตีตลาดญี่ปุ่นแล้วก็ จะบอกว่าพอจบงานอะไรเงี้ยฉันก็ไปกินข้าวฉันก็พาเนี่ยน้องๆไปกินข้าวที่ร้านอาหารที่เราทำงานอยู่ใช่ไหมคะก็นั่นแหละค่ะเจอทั้งอีตู่เจอทั้งคนสวยนะคะก็อยู่แล้วเราก็ เมาส์มอยกันอะไรเงี้ยนางก็แบบว่าดิบจังไปไหนมาอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาอีโปสเตอร์เนี้ยให้นางดูว่าเนี่ยฉันไปงานนี้มาแล้วแม้กระทั่งคนสวยนะแกเขาก็ยังบอกว่ามีแต่คนหล่อๆเนอะอะไรเงี้ยคนไทยหน้าตาดี <laughs> กูไงกูก็หน้าตาดีแล้วหนึ่งอะไรเงี้ย คนไทยหน้าตาดีเนาะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าแล้วจะบอกว่าพอเราไปกินอาหารที่ร้านใช่ไหมก็ด้วยความที่ร้านมันใกล้กับคอนไงคนที่คอนก็มาเต็มร้านที่ฉันทำงานคือเต็มบอกก่อนเลยว่าถ้าวันนั้นเมื่อวานถ้าฉันไม่จองนะก็คือเต็มร้านเต็มไม่ทันดีนะที่แบบ โทรไปให้น้องซันบอกน้องซันจองให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปกินกับเพื่อนก็ไปกินกันแล้วจะบอกว่าขอเมาฉันเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่ก็เป็น ใส่กิโมโนมานะมึงใส่กิโมโนมาดูคอนเสิร์ตแล้วคือเรานั่งฝั่งนี้แล้วเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเขายืนหันหน้ามาทางเราอะ ยืนหันหน้ามาทางเราแต่ไม่มองเราแต่ยืนอยู่อย่างนั้นน่ะพักหนึ่งเราก็มองเขาไงมันเราก็รู้สึกไงเอ๊ะเขาไปยืนทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็เหมือนอ๋อค่อยเห็นว่าเพื่อนของเขาอะที่อยู่ข้างหลังเขาน่ะกำลังถ่ายรูป ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกว่าถ่ายทำไมแต่พอก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นที่ใส่กิโมโนค่ะเขาหันหลังกลับพอเขาหันหลังกลับแกฉันเห็นโอบิเขาชุดกิโมโนมันจะมีโอบิเขาเรียกอะไรเข็มขัดที่รัดตรงเอวใช่ไหมคะแล้วข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีโบใช่ไหมคะอันเนี้ยเขาเรียกโอบิไอ้ตรงเนี้ยข้างหลังอะโอบิอันเนี้ยแล้วข้างหลังก็จะมีโบแล้วของคนนั้นน่ะตรงโบเขาข้างหลังฉันก็ไม่น่าจะขอเขาถ่ายรูปเนาะตรงโบข้างหลังอะเป็นรูปอันเนี้ยค่ะเป็นรูปหน้าน้องๆเนี่ยค่ะ ติดอยู่ตรงข้างหลัง อีกชุดกิโมโนเขานะแกดูสิเขารักกันขนาดนั้นแล้วก็แบบบางคนนะก็มีตุ๊กตาอะไรที่ห้อยติดอะไรเงี้ยแล้วก็มี clear stand อะไรอย่างเงี้ยก็ห้อยติดกระเป๋าอันนี้คือสังเกตตอนที่เราไประหว่างที่ทางที่เดินไปนะคะบางคนก็จะแบบมีกระเป๋ามีผ้ามีอะไรที่เหมือนเป็นกู๊ดของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบ ก็ดีใจนะแล้วก็อยากเห็น ละครไทยนะคะแบบ พัฒนาขึ้นไปอีกเยอะๆแล้วก็อยากให้แบบมาเจาะตลาดที่ญี่ปุ่นบ้างแบบเจาะอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้อีเกาหลีมันมาเจาะเราเราต้องไปเจาะมันบ้างแกรู้ไหมเดี๋ยวนี้ ห้างในญี่ปุ่นหลายๆห้างอะเอาขนมเกาหลีเอาพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีอะไรเงี้ยเข้ามาขายเต็มเลยอะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆซึ่งจริงๆแล้วว่าของไทยเราอะดีเยอะมากแกฉันก็ได้แต่หวังนะคะว่าการมาของน้องๆครั้งนี้นะคะก็หวังที่แบบมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะมาเจาะตลาดญี่ปุ่นแล้วก็ปล่อยพลังซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะคะแล้วก็อยากให้วงการ ละครไทยเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยมาญี่ปุ่นกันเยอะๆพี่ญี่ปุ่นเขาเปเก่งสายเปเด้อว่าสั้น ก็เอาเลย <laughs> จบเอาไว้เท่านี้ดีกว่านะคะเป็นการแบบมาเมาท์มอยว่าแบบความเป็นมักเกิลของเราอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบว่า ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่า คนที่เขาเป็นติ่งด้วยกันนะเขาน่ารักแล้วก็ได้เรียนรู้ว่า iPhone กากมากอย่าได้เอา iPhone ไปถ่ายในคอนนะคะกรุณาเตรียม อะไรอะ iPhone อะไรนะซัมซุงใช่ไหมที่มันซูมดีๆหรือไม่ก็กล้องใหญ่ๆไปเลยนะ <laughs> เพราะว่าเขาจะมีช่วงเวลาให้ถ่ายแล้วก็สามารถที่แบบงัดขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้เลยนะจุดนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ไหมวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้บ้างนิดหน่อยไม่มากก็น้อยกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิบด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วมอมอยมอมอยมอยมอมอยมอมอยมอมอยฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ F4 เดี๋ยวเราจะต้องไปดูแล้วแหละ F4 สนุกใช่ไหมสนุกใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะต้องดูสักเรื่องนึงแหละเอานะ ระหว่าง F4 กับคู่กันขั้นกูฉันควรจะดูอะไร แนะนำมาหน่อยสิ <laughs> ดูอะไรดี <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย